ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะเป็นยังไงนะคะ ถือว่าเป็น guideline random ให้ดวงรายสัปดาห์นะคะ มาดูกัน สิบ ไม่ใช่สิ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ เปิดมาใบแรก โอ้โห พลังงาน Devil ขึ้นมาเลยนะคะ หลายคนอาจจะตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาต้องระวังนะคะ การซุบซิบนินทาตามนี้เลยนะคะ หรือว่าได้ยินเรื่องราวอะไรที่มันน่าหมั่นไส้หน่อยนะคะ อาจจะมีคนแบบมองเราไม่ดีคิดกับเราไม่ดีอะไรเงี้ย คุณจะสัมผัสถึงว่ามีคนแบบเมาท์มอยถึงคุณ หรือว่านะคะ energy toxic นิดนึงนะ ระวังการแบบถูกทำให้เข้าใจผิดนะคะ หรือว่าใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยได้ อ่ะหลายคนนะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ มีโอกาสได้เดินทาง หนึ่ง สอง สาม หรือมีโอกาสได้รับนะคะ ข่าวดีจากคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ หรือไม่นะคะ Six of Cups มันเป็นแบบว่าเหมือนใครสักคนนะคะ คิดถึงคุณโดยเฉพาะเด็ก อาจจะเป็นแบบว่าไปทำบุญ ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กบ้างก็จะดีนะคะ เออ อย่างเงี้ย แล้วรวมไปถึงคนในครอบครัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่แบบบริวารเราอ่ะ อืม เก้าเหรียญ Temperance เก้าเหรียญ Temperance หลายคนน่าจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย กดดันในเรื่องของเงิน ใช่ไหมคะ เออ สืบเนื่องมาก่อนหน้านี้มีความกดดันในเรื่องของเงิน เงินมันก็หาได้นะ มันก็ดีนะ แต่ว่ามัน มันมีแบบเรื่องที่แบบยุ่งเหยิง มันมีเรื่องที่แบบว่าต้อง ต้องใช้เงิน หรือว่าเรื่องที่เราจะต้องแบบ เออ วางแผนอะไรอย่างเงี้ย เออ ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินนะคะ สำหรับหลายคนเนี่ย อืม มาดูไฮไลท์ของคุณนะคะ ห้าถ้วย หลายคนรู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่มันไม่มีความสุขอยู่ในใจอ่ะ มันทำให้บางครั้งคุณเศร้านะคะ มีตองหกขึ้นมาละ หกหกหกขึ้นมา พลังงานดาวศุกร์ อืม เหมือนบางคนจะได้แบบ กำลังจะได้รับความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงิน เหมือนคุณกำลังจะ manage วางแผน หรือว่าวางแผนการลงทุน หรือว่าวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ในสัปดาห์นี้จะดีขึ้นมากๆในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะ income นะคะ หลายคนก็จะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของกฎหมายเอกสาร หรือว่าไปเซ็นสัญญาไปแบบตกลงทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับเงินด้วยเช่นกันนะคะ King of Swords นะเป็นช่วงที่เราต้องใช้ความคิดการตัดสินใจแล้วหรือว่าความน่าเชื่อถือนะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินพอสมควรนะในสัปดาห์นี้นะคะ เอาละสิ่งที่โดดเด่นของคุณนะคะ ในเจ็ดวันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ แต่ระวังอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ถูกหลอกให้ไปลงทุนผิดประเภท หรือแบบว่าถูกแบบ ต้มตุ๋นหรือว่าชักจูงไปในทิศทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เออมีปัญหาในเรื่องของเงินได้ มาดูคำแนะนำจาก Oracle นะคะแป๊บนึงนะ ไพ่ Oracle ของคุณเอาอันนี้แล้วกันนะคะ ในสัปดาห์นี้ พระสุริยเทพนะคะ เอาใบเดียวพอ พระสุริยเทพ พระสุริยเทพนะคะ เป็นไพ่ที่แสดงถึงแบบ พลังความสว่าง หรือชัยชนะ เขาเรียกว่าชัยชนะแบบ เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือความสำเร็จก็ได้ แน่แต่แน่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้ คุณน่าจะมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะความสำเร็จจากการเดินทาง หรือภาระ หรือสิ่งที่มันกองอยู่ข้างหน้าคุณ คุณจะทำได้สำเร็จเนาะ มาดูว่าความสำเร็จนี้มันคืออะไรจะถอดให้คุณสามใบนะคะ สามใบ โอ้สามคทาค่ะ อาจจะเป็นข่าวจากทางไกลหรือเรื่องราวดีๆที่คุณรอผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ในเจ็ดวันนี้ แล้วก็ความสำเร็จนี้นะคะ เหมือนคุณจะซุ่ม คุณซุ่มทำมาสักพักหนึ่งแล้ว สิ่งที่คุณซุ่มรอซุ่มทำหรือว่าแอบรอเนี่ย นะคะ จากทางไกลก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบไม่บอกใครอะไรอย่างเงี้ย ได้หมด ทำให้คุณมีความสุขนะคะ อุ๊ย พูดไปแล้วก็ดีนะคะเนี่ย เป็นเจ็ดวันที่ มัน มันมีบางอย่างที่เราอ่ะมันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในนี้นะคะ ขอให้คุณน่ะเจอสิ่งดีๆที่คุณรอคอยนะคะ ในเจ็ดวันนี้ ขอให้มีความสุขค่ะ